จับกุมได้แล้วสำหรับสองตัวการสำคัญขบวนการทุจริตยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่ของวงการข้าราชการไทยสูบกินงบประมาณจากภาษีประชาชนกว่า แปดสิบ ล้านบาทรายละเอียดในเรื่องนี้เป็นยังไงมาเกาะติดไปพร้อมกันเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าที่มาที่ไปมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆเราเคยทำคลิปสรุปเหตุการณ์เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วรอบหนึ่งเนาะเมื่อตอนที่สสจากพรรคประชาชนได้มีการเปิดโปงอภิมหาการโกงนะคะขบวนการโกงยาที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกหลังมีประชาชนเข้ามาร้องเรียนแล้วก็แจ้งเบาะแสค่ะโดยขบวนการสุดชั่วช้านี้ทำมาไม่ต่ำกว่าสิบปีมีผู้ร่วมขบวนการหลายระดับกระจายอยู่ทั่วประเทศรวมๆไม่ต่ำกว่าหกร้อยคนนะคะและไม่ทำที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเพียงที่เดียวด้วยหลายโรงพยาบาลรัฐใหญ่ๆก็โดนเช่นเดียวกันที่น่าตกใจก็คือพบว่าคนในเป็นคนทำเสียเองนั่นคือเหล่าข้าราชการตั้งแต่ระดับกลางไปจนถึงระดับสูงค่ะและที่สำคัญสองตัวการที่ถูกเปิดเผยว่าเชื่อมโยงเป็นระดับหัวหน้ามาก่อนหน้านี้นั่นก็คือพันเอกหญิงกอไก่และก็แพทย์หญิงบอใบไม้ค่ะโดยพฤติการนะคะเขาจะมีเอเย่นตัวกลางทำหน้าที่ไปเหมาไปตามหานะคะผู้ที่มีสิทธิ์เบิกจ่ายงบรักษาพยาบาลข้าราชการเนาะที่กระจายตัวอยู่ทั่วไปเนี่ยไปจ้างมาให้มาเป็นคนมาขนยาให้ค่าหัว หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนโดยประมาณเนาะก็ไปขนกันมาจากต่างจังหวัดลพบุรีปราจีนบุรีนั่งรถตู้เหมากันเข้ามาในกรุงเทพไปส่งที่โรงพยาบาลจากนั้นก็จะไปรับยาตามใบสั่งยาคือพูดง่ายๆว่าถูกสั่งให้เอายาอะไรล่ะยาส่วนใหญ่เขาจะเน้นโกงเป็นยาราคาแพงเป็นยารักษาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังแต่เบิกได้ครั้งละมากๆเพราะอันนี้มันเป็นระบบที่แบบเอื้ออำนวยความสะดวกให้คนไข้ไงบางโรครักษาตลอดชีวิตจะได้ไม่ต้องนั่งเข้ากรุงเทพบ่อยๆเนาะเช่นยาเบาหวานความดันไขมันเหตุผลที่ทำได้เพราะจุดบอดของระบบสิทธิ์เบิกจ่ายการรักษาพยาบาลของข้าราชการไม่มีการเชื่อมโยงข้อมูลคนไข้ในฐานข้อมูลร่วมกันในแต่ละโรงพยาบาลค่ะส่งผลให้เหล่าคนไข้ปลอมเหล่านี้ตระเวนรับยาได้ในหนึ่งวันไม่รู้ตระเวนกี่โรงพยาบาลรับยาซ้ำซ้อนขนยาออกมาทีละเป็นกระสอบเหมือนที่เราเห็นกันในภาพที่มีการเปิดโปงมาก่อนหน้านี้นั่นแหละจากนั้นก็นำไปขายในตลาดมืดให้กับเอเย่นตัวกลางยี่ปัวแล้วก็ไปกระจายต่อตามร้านขายยาที่เข้าร่วมอยู่ในขบวนการนี้ต่อกันไปเป็นทอดๆวนกลับมาขายซ้ำไงคือได้ออกมาฟรีถูกปะล่ะแต่ไปขายราคาแม้ถูกกว่าตลาดทั่วไปก็ถือว่าได้กำไรไม่รู้กี่เท่าแล้วค่ะและจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าหลายหน่วยงานนั่งไม่ติดนำมาซึ่งปฏิบัติการทลายล้างกวาดล้างกระบวนการทุจริตยาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกของตำรวจสอบสวนกลางในวันนี้จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดเนี่ยแปดคนนะคะแต่ว่าแบ่งเป็นบุคคลสำคัญระดับหัวหน้าระดับแม่ข่ายใหญ่ๆเลยตัวการสำคัญสองคนค่ะหนึ่งเลยที่ต้องพูดถึงคือพันเอกหญิงกอไก่เป็นข้าราชการบำนาญการสังกัดปลัดกระทรวงกลาโห มโดยจับกุมได้ที่บ้านพักย่านเกียรติกายพบว่าในสภาพอิดโรยบอกว่าตัวเองเป็นวัณโรคแต่ก็ให้ความร่วมมือนะคะก่อนจะคุมตัวไปค้นปลายทางที่สำคัญนั่นคือแหล่งซุกยาเป็นคอนโดมิเนียมย่านพระรามสี่ที่นี่เนี่ยชั้นล่างเขาเปิดเป็นร้านซักรีดแต่จริงๆแล้วเป็นที่ซุกกระสอบยาจำนวนมหาศาลนะคะก่อนที่จะเอาไปกระจายต่อพฤติการของพันเอกหญิงกอไก่คนนี้คือวางแผนให้แม่ทีมจัดหาผู้มีสิทธิ์เบิกไปที่โรงพยาบาลเก็บยาพอได้ยาเป็นกระสอบก็เป็นคนเอามาเก็บซุกซ่อนเอาไว้ที่ห้องซักรีดใต้คอนโดก่อนส่งต่อยาให้กับเครือข่ายกระจายไปใน dealer ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาหรือว่าผู้กระจายยาและสุดท้ายส่งกลับมาให้ยี่ปัวและร้านขายยาที่กรุงเทพซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นร้านที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลย่านพระรามสี่นำมาขายต่ออีกทีค่ะและที่เวรกรรมติดจรวดขนาดนี้เพราะพบหลักฐานสำคัญที่ใช้มัดตัวนั่นก็คือเส้นทางการเงินของพันเอกหญิงกอไก่ที่พบว่าในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงินโอนเข้าบัญชีรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาทค่ะและอีกหนึ่งคนนั่นคือแพทย์หญิงบอใบไม้แพทย์ชำนาญการที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกทำซะเองค่ะรับส่วนแบ่งจากเรื่องนี้แล้วก็ทำหน้าที่ในการสั่งจ่ายยาตบตาออดิตได้ให้กับบรรดาผู้ป่วยปลอมเหล่านี้โดยเจ้าหน้าที่จับกุมได้คาบ้านพักย่านลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะซึ่งที่น่าตกใจพบข้อมูลว่าไม่รู้ว่าโกงไปเท่าไหร่แต่จำนวนปริมาณยาที่แพทย์หญิงบอยไม้ยานี่สั่งแค่คนเดียวเนี่ยมีปริมาณเทียบเท่ากับคุณหมอ หนึ่งร้อย คนของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเลยทีเดียวผลาญงบประมาณเป็นมูลค่าประมาณ แปดสิบ ล้านบาทที่มาจากภาษีของประชาชนค่ะ ฟังแล้วมันท้อใจจริงๆนะชนชั้นกลางของเราก็จ่ายภาษีให้รัฐไปดำเนินการเพื่อจะดูแลคนทุกระดับแต่กลายมากลับมาถูกไอ้พวกนี้มันโกงค่ะนอกจากนั้นนะคะวันนี้ตำรวจยังบุกค้นร้านขายยาซึ่งถือว่าเป็นร้านยาที่รับซื้อของโจรร่วมด้วยอีก สิบเอ็ด จุดนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าจุดที่น่าสังเกตร้านยาที่รับซื้อของขบวนการคอร์รัปชันนี้เนี่ยมักตั้งอยู่ไม่ได้ใกล้ไม่ไกลจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเลยโดยหนึ่งในร้านยาที่ถูกเข้าไปตรวจสอบเนี่ยน่าจะไหวตัวทันเนาะเพราะตำรวจเข้าไปปรากฏว่าไม่พบยาใบสั่งคือไม่พบตัวยาที่แบบใช้เฉพาะในโรงพยาบาลที่มันผิดกฎหมายแหละแต่ว่าไปพบแชทไลน์ลับนะฮะที่เจ้าของร้านขายยาได้มีการพูดคุยกับยี่ปัวซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาของคดีนี้ตัวแชทน่ะลบไปแล้วแต่ที่มาโป๊ะเพราะ unpin ข้อความไม่ทันค่ะคือปกติในแชทไลน์เนี่ยเวลาข้อความไหนเป็นข้อความสำคัญใช่ไหมเวลาเรากด pin เอาไว้มันจะขึ้นไปปรากฏบนสุดแล้วถ้าเราไม่กด unpin มันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นซึ่งตำรวจไปพบว่ามันเป็นชื่อตัวยาสำคัญชนิดหนึ่งค่ะไม่รู้จะเกมหรือเปล่าแต่โอคิดว่าไม่น่าจะรอดนะสุดท้ายก็ต้องบอกนะคะว่าแม้การจับกุมในวันนี้เราสามารถจับกุมสองจิ๊กซอว์ซึ่งเป็นตัวสำคัญของกระบวนการนี้ได้แต่ส่วนตัวโอเชื่อนะคะว่ากระบวนการนี้ไม่ได้มีผู้ร่วมกระบวนการเพียงเท่านี้อย่างแน่นอนเพราะอย่างที่บอกจากข้อมูลการข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ทำแค่โรงพยาบาลเดียวแต่ยังมีอีกหลายโรงพยาบาลที่ถูกปลิงชั่วเหล่านี้เนี่ยสูบเลือดสูบเนื้อสูบงบประมาณอยู่คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า ห หกร้อย คนกระจายอยู่ในหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยแหละค่ะเราต้องรีบช่วยกันจัดการสอดส่องและดูแลนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยบอกเลยว่าขบวนการนี้จะสร้างผลกระทบมหาศาลผ่านงบประมาณรักษาข้าราชการจากภาษีประชาชนปีหนึ่งไม่รู้กี่ล้านบาทคนป่วยจริงกลับเบิกยาช้าบางส่วนเข้าไม่ถึงสิทธิการรักษาด้วยซ้ำโรงพยาบาลอาจขาดยาเลยเพราะเอามารักษาเหล่าผู้ป่วยปลอมเหล่านี้และอนาคตที่น่าสำคัญคือสิทธิ์เบิกจ่ายของข้าราชการนั่นแหละค่ะที่อาจถูกตัดลดทอนเพราะอาจจะมีการทบทวนสิทธิข้าราชการใหม่ถ้าเกิดว่างบประมาณที่สูญเสียไปมันเป็นจำนวนมากมายมหาศาลแล้วเราจะทำยังไงดีคะเนี่ยนอกจากการเกาะติดการขยายผลจับกุมของเจ้าหน้าที่พวกเราใครที่มีเบาะแสอย่านิ่งนอนใจคุณเจอเบาะแสว่าเป็นใครที่มาร่วมขบวนการคุณต้องแจ้งคุณต้องร้องเรียนเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆส่งให้ทางตำรวจสอบสวนกลางได้เลยหรือว่าสสพรรคประชาชนก็ได้เหมือนกันนะคะมากไปกว่านั้นโอว่าต้องมีการปรับระบบการเบิกจ่ายใหม่ให้เชื่อมฐานข้อมูลคนไข้เชื่อมโยงกันทุกโรงพยาบาลดีไหมคะจะได้รู้ว่าคนไข้คนไหนเบิกยาไปเท่าไหร่แล้วในวันนี้และสุดท้ายเพิ่มความเข้มข้นในระบบการ post audit การตรวจสอบย้อนหลังของแต่ละโรงพยาบาลก็จะช่วยลดช่องว่างให้พวกมิจฉาชีพในคราบของข้าราชการเหล่านี้มันปฏิบัติการได้ลำบากมากยิ่งขึ้นค่ะและสุดท้ายโอเชื่อนะคะว่ากระบวนการใหญ่แบบนี้นอกจากจะเป็นพนักงานข้าราชการแบบกลางแบบสูงมันต้องมีตัวการใหญ่ที่เป็นบิ๊กบอสคอยหนุนหลังคอยสร้างสะพานคอยบงการเคลียร์ทางอะไรต่างๆอยู่บนหอคอยแล้วก็รอรับส่วนแบ่งอย่างแน่นอนซึ่งส่วนบิ๊กบอสตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดโปงข้อมูลออกมาและสุดท้ายอย่างที่บอกนะคะว่าคนที่จะเป็นจิ๊กซอว์ให้เราได้ง่ายที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันนั่นแหละค่ะเมื่อคุณพบเห็นคุณต้องร้องเรียนหรือว่าแจ้งเบาะแสช่วยกันสอดส่องนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องคนอื่นเป็นเรื่องไกลตัวยังไงคุณต้องยืนอยู่ข้างความถูกต้องไม่งั้นนะคะนอกจากประชาชนที่เสียภาษีเขาจะเสียผลประโยชน์คุณข้าราชการนั่นแหละค่ะที่อาจจะเสียสิทธิ์หากสิทธิ์เบิกจ่ายข้าราชการต้องถูกทบทวนใหม่ในอนาคตช่วยกันตรวจสอบนะคะสุดท้ายค่ะเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่าคอนเทนต์นี้มันทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวต่างๆในสังคมได้ขบคิดอะไรมากยิ่งขึ้นมาร่วมกันทำให้สังคมมีความขาวสะอาดและก็ยุติธรรมมากขึ้นผ่านรายการเรานะฮะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ว่าเราจะปราบการทุจริตหรือคอร์รัปชันในประเทศไทยยังไงดีและสุดท้ายถ้าชื่นชอบรายการเราฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวให้เจ้าโอด้วยนะคะ